สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่วงเมียฝรั่งขี้นกพากินนะคะ วันนี้มีขี้นกของแท้ค่ะ เพราะว่ากินข้าวกับแจ่วปลาแดกบองนะคะทุกคน เฮ้ได้ข้าวเหนียวกองหน่อยคือเก่าค่ะ ไปกินเลยนะคะ อย่าค่ะฝอยหิวข้าว หมกเห็ดนะคะ แล้วก็แจ่วปลาแดกบองนะคะ กับหมูทอดน้ำปลาแล้วก็ไข่ต้มนะคะ บักเขือ ถั่วแล้วก็มีผักนิดหน่อยนะคะ นี่ก็คือแนวกินวันนี้นะคะ ไปกินด้วยกันเลยค่ะ เจริญอาหารเนี่ยกล้องเขาหน่อย กล้องเขาหน่อยทำร้ายตัวเองเขาฮ้อนฮ้อน แจ่วปลาแดกบองนะคะ นี่ ซื้อมาจากงานวัดมื้อนั้นนะคะ นี่ก็คือหมกเห็ดนะคะ หมกเห็ดตีนไก่ โอ้ย หมกเห็ดตีนไก่ โอ้ย หนังไก่สันดอก อืม เขาฮ้อน เขาติดมือ จะกินอะไรก่อนดี กินหมูก่อนแล้วกัน อืม อ้าว ลืมชวนเพื่อนต่างชาติ Everyone coming eating with me <laughs> เราไปทั่วที่โปแลนด์ อุ้ยหมกเห็ดหอมหอม อืม แซ่บ โอ้ย เขาเหนื่อย เขาติดมือ บัง เอาคือเป็นแนวนั้น เขาติดมือตอนนี้ แก้วก็แซ่บ มันก็น่าแซ่บๆ รู้สึกว่ากล้องเขาหน่อยหรอ เขากับแจ่วบองแซ่บครับ อืม คุยเอา อ๋อหมูทอดแอมปลาแซ่บแซ่บ อืม มาเกือบค่ะ อืมบ่ค่อยงามเลยแก จำเขากับปลาแดกแล้วคิดฮอด คำบอกของคน <laughs> ที่เขาดูถูกเรา แต่ว่าเขาก็ดูถูกอีหลีล่ะวะว่าเป็น เมียฝรั่งขี้นก ความมันเป็นความเขา แต่เขาอยากจะบอกว่า ถึง จั่งซั้น ก็บ่เคยไปขี้ใส่หลังคาบ้านกันก็ไม่เคยไปถ่ายอุจจาระใส่หลังคาบ้านผู้ใดนะคะ แล้วอีกคำหนึ่งที่ เอาเป็นหยังคือมาเว้าเรื่องดราม่าก็กินข้าวกับแจ่วปลาแดกมันก็เลยได้ feeling feeling นะแจ่วบอง <laughs> อีกคำหนึ่งที่แบบว่านั่น ที่ได้ฟังแล้วรู้สึกสตันก็คือคำว่า บ่มีอนาคต <laughs> ปองเคยถูกคนคนหนึ่งว่าปองบ่มีอนาคตพร้อมเด้ อืม เห็นว่าเรา บ่ได้ผัวรวยบ่มีบ้านบ่มีรถบ่มีที่ดินก็ สิว่าเราบ่มีอนาคต อนาคตนี่มันมีทุกคนล่ะ หมู่เจ้าคิดคือข้อยบ่ นอนตื่นขึ้นมามื้ออื่นตื่นมาเจ้าบ่ตายเจ้าก็มีอนาคตแล้ว แต่ว่าอนาคตอันไกลอีกห้าสิบยี่สิบปีปองอาจจะไม่มีแต่ว่าอนาคตพรุ่งนี้ปองมีทุกวันนะคะ มื้อใดข้อยตาย เจ้าจั่งมาว่าข้อยบ่มีอนาคต ถึงจะว่า แต่บางอย่างเขาก็คือจั่งเขาเตือนด้วยความหวังดี เออความหวังดีของเขามันก็เฮ็ดให้ข้อยสตันข้อยก็ ถามว่าปองเครียดบ่ก็บ่เครียดดอกแต่ข้อยหักจุกเฉยๆ <laughs> ได้ยินคำนี้แล้วมันรู้สึกจิตตก เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องเจ้าก็อย่าไปหาว่าข้อยบ่มีอนาคตเด้อ อืม เป็นคำดูถูกที่ ที่ถือว่าปองได้รับแล้วแบบว่า รู้สึก เฮ็ดให้จิตตกไปหลายมื้อ เอ้าๆๆ คือไปออกไปพู้น ก็ยังว่าล่ะวะ ไปกินข้าวกับแจ่วปลาแดกแล้ว มีเด้อ คือเขาว่าให้ ข้อยเอ้ย เพิ่นก็ว่าแต่โดนแล้วล่ะวะ แต่ว่าคำนี้ปองก็จำบ่เคยลืมดอก คำว่าไม่มีอนาคตนี่ อืม เนี่ย จะได้ โอ๊ยข้าวติดมือ จ้ำแจ่วคือๆเลย กินทั้งจมแซ่บหนัก อืมหอดก็แซ่บเบิ่งข้าวติดมือคือเด็กน้อย เสียอารมณ์ตรงข้าวติดมือนี่ล่ะ ไม่ได้อยากจำไม่อยากคุยเอามาเลยจ้า แจ่วปลาร้าสับซื้อมาจากงานวัดจ้ะ โอ้ยเขาติดมือข่อย อืม อันนี้เสียงทองห้องออกออกมา หมกเห็ดนี่ก็สดเอา แซ่บ อืมบักพริกน้อยอยู่ไสอ่ะ ได้หน่อยเนาะสิแกงกับพ่อกระเทิงก็เลยหมกเอา เห็ดทางฝรั่งเศสบ่ทันได้ออกออกช้ากว่าหมู่ ไข่ต้ม จำแปะแปะเอาคือคือดอก ยอมมันสิเบิดเด้ จำคือจังยานั้นเลยเนี่ย ไอ้เอ้ย เพราะว่าฉันจะได้ไปซื้ออีกเที่ยนึงก็ต้องรอให้เมีย ให้ให้วัดมีงานค่อยได้ซื้อ อืมข้าวติดมือ ข้าวละซองเราก็แซ่บแซ่บ กินเบิดแล้ว ว่าสิมาเปิดโซ่มื้อเจ้าบ่ได้เปิดโซ่ค่ะอดใจบ่ไหวค่ะ กลับมาเปิดกินเบิดเที่ยเดียวเลย <laughs> ข้าวติดมือข้าวติดมือ อ่ะดูสิ ว่าคือนายแท้บัดเนี่ย กินซกมกขนาดนั้นข้ามมือนี่ ของติดมือเนาะ อุ๊ย แปดนาทีแล้วบอก ที่ต้องไปบ่บัดเนี่ย อืม เห็นบ่ มีแต่กินบ่ปากก็ว่ามันก็น่าเบื่อแล้ว อืม นั่นน่ะสิได้เก็บเห็ดอะไรให้เขาเจ้าเนาะ ปีนี้เป็นป่าเนี่ยป่าที่ผมมาเก็บเห็ดอันนี้หลาย ทุกเที่ยวนี่บ่ค่อยได้มันเลยนี่เห็ดอันนี้ ขายแพงอยู่ มันโลละเกือบยี่สิบยูโรแบบนั้นเห็ดอัน พี่จะมูตรงเห็ดตีนหมูหรือเห็ดหนังไก่อะ แปลตรงๆกับพี่ภาษาฝรั่งเศสก็แปลว่าตรีนหรือว่าเท้า มูตรงก็แปลว่าหมู พี่หรือมูตรงก็เห็ดตีนหมูแต่ว่าคนไทยเอ่ยเห็ดหนังไก่ โอ้ยเขาติดมือ บ่ได้ฟีลลิ่งเลย เส้น อืมถั่วฝัก ถั่วฝักยาว กินคักๆ แพงไงกินหอดขวัญปะเนาะ น้ำข้างเขาจิตเมื่อสไปดอกพี่น้อง เขาติดมือเว้ย ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็กดไลค์ให้ในเด้อค่ะ Thank you everyone for coming watching สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thanks you for watching.